แต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองกินสักวัน อยากสูงก็ต้องกิน ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีว่าปล่อยให้เตี้ยอย่างนี้ อยากสูงก็ต้องกิน เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน พอแล้วจะตอบไม่เป็นแป๊บนึงไง
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับสวัสดีเพื่อน
บสวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เก่งสัมผัสได้ว่า พี่รักบอ
อ้า
ย
ตกใจบ้า
ขวัญอ่อนจังเลยตัวเองอะ
นี่วันนี้ครับเราก็มาร้องเพลงเล่นของสูงมา
ใช่ เพราะเมื่อคืนเราเล่นของเนี่ยกันไปแล้วนะครับว่า
เฮ้ยไอ้บ้า เล่นของสูงก็เพราะว่าเราอยากจะสูงกันตอนนี้บอยก็มีตัวช่วยแล้วนะครับบอยสูงขึ้นแล้วเฮ้โดยการนี่นะครับไปซื้อตัวนี้มากินนะครับ Healthway
นี่ครับอันนี้ เห็น
Colostrum
อะไรตัวเอง
เป็นอะไร
มันอ่านว่า อ้าวไม่ได้อ่านว่าฮาร์ดแวร์วะ
Healthway Healthway
เอาเฮดเวย์ก็เฮดเวย์นี่ครับ
Healthway Premium Colostrum yeah you know yeah <laughs> คือนมผงนะครับของ
Yeah ใช่เดี๋ยวแกให้ดู
นมผงของนมวัวนะครับซึ่ง
ใช่ดูแกะ
มี เขาเรียกว่าเป็นนมที่สกัดเอ้ย
โอ้แม่เย็ด
นมที่สกัดจากแม่วัวเพิ่งคลอดนะครับไม่เกิน 48 ชั่วโมงคือ
ใช่
2 วันนั่นเอง
นี่ข้างในเป็นอย่างงี้
คือ
โอ้โอ้ฟองขึ้นฟองขึ้นเอ้ยควันขึ้น
เหตุผลที่ ฟัง
เดี๋ยว
ไม่ฟังใช่ไหม
ฟัง
หลังจากที่ แม่วัวเนี่ยคลอดลูกไม่เกิน 48 ชั่วโมงหรือ 2 วันเนี่ยเราสามารถ ด้วยโปรตีนเนี่ยมันจะสูงแล้วก็ช่วยให้ ถ้าเราเอามากินเนี่ยทำให้ช่วยในการสูงได้มากขึ้นกว่าปกติ
ช่วยในเรื่องของความสูงตัวเองเรียบ่เรียงคำผิดตัวเองบอกว่าช่วยในเรื่องของการสูง
อ่า ใช อ่ะเหรอขอโทษ
นี่จบมาเรียนเขาสอนอย่างนี้เหรอ
ฮะไม่พอดีว่าเรียนเภสัชไง
อ๋อที่ต้องไปแก้สูตรตอนปิดเทอมนะ
เอ้ อะไรเรา
<laughs>
ก็นะครับเราก็กินทุกวันนะครับก่อนนอนนะแล้วก็แต่ว่าจะหวังให้นมเนี่ยช่วยอย่างเดียวไม่ได้คือเราก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะ
<laughs>
นี่ครับกินแล้วก็ ชงกับน้ำอุ่นนะครับ 2-3 ช้อนนะแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนอนเร็วๆนะมันก็จะช่วยให้เรา
ใช่ ใช่ตัวนี้นะครับ
สูงขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายด้วย ขอชื่ออีกที Health Way
ใช่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเขาบอกว่ากินแล้วอ่ะมันช่วยในหลายอย่างนะครับมีทั้งนี่เสริมกล้าม
กล้ามแน่นแล้วก็สูงขึ้น
ใช่แล้วก็ทำให้เพิ่มความสูงด้วยนะครับแต่เราก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะครับ
ครบครูกันไป
yeah
yeah you know okay understand
โอ้ I love you
I love you too
โอ้คมคอ
ไม่เกี่ยว อะไรนะ
ฮะ
โอเคไม่เป็นไร ครับก็
นี่เดี๋ยวนี่
สามารถหาซื้อกันได้
นี่กัน ตัวเองอะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
อร่อยอะอร่อย หากินได้
โอ้ย
หาซื้อได้นะครับตาม IG Instagram เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ให้นะใครบอกว่าขายครีมไม่ขาย
yeah ได้แล้วขายนม
นมก็ไม่ขายเอาไปแนะนำเฉยๆนะเพราะว่าอยากเห็นทุกคน
ขายนม
อยากเห็นทุกคนนะครับ
อยากเห็นคนไทยทุกคนดื่มนมนะครับ
สูง เฮ้
ตัวเองโคตรแป๊กอ่ะ
อ้าวเหรอขอโทษ <laughs> โอเคนะ ขออีกที healthway Premium Colostrum yeah you know
Yeah
โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับ คำว่ารักมัน
ว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไม่ว่ายังไงต้องลองกินสักวัน
ไปแล้ว
อยากสูงก็ต้องกินไม่อยากให้เธอเป็นเพียงคนแค่ตัวเตี้ย
งัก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 
อ๋อ
มาแล้วโอ้ย
โอ้ยต้องตก
เราเมื่อกี้ลืมบอกไปอีกอันนึงครับเมื่อกี้คือตัวนี้ที่แนะนำไปใช่ไหมของคนแก่พี่เก่ง <laughs> ส่วนเราเด็กๆอย่างเรานะครับต้องนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นhealthway แต่ว่านี้เป็น ausway นะครับแต่สามารถกินได้ทั้งสองอย่างเลยนะเราสามารถกินได้ทั้งสองอันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบโตกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรากินอันเนี้ยสำหรับเด็กแล้วก็
อ้าว แหมเมื่อกี้พูดไม่ครบใช่ไหม ฮะ
<laughs>
ฮะพูดไม่ครบใช่ไหม
ไม่ก็สำหรับเด็กอย่างเขาสำหรับเด็กๆอย่างเรานะครับก็
ฮะ ฮะ ไม่ครบใช่ไหม ฮะ
นี่สามารถกินคู่กับนมอัดเม็ดนะครับแคปซูลอะไรอย่างนี้ได้อีกแต่ว่าอย่างพี่เก้งเนี่ยผู้ใหญ่แก่ๆก็อันเดียว
อะไรเขาไม่แก่เลยเขาฟิตปังก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
อันเดียวอยู่ <laughs> อันเดียวอยู่สำหรับเราแต่จริงๆแล้วมันสามารถกินแบบ ได้ทุกอย่างอะนะเพราะว่ามันก็จะช่วยหลายอย่างเลยนี่อันนี้นะครับอันนี้ตัว healthway ตัวนี้ของคือ ausway นะครับโอเครู้เรื่องบ๊ายบาย